ผู้ใดอีก แพ้หยังอีก
ไม่ อาชีพเดียวกันกับ
ย่านแต่แพ้เฮาเด้
เอ
คำมอด
อ
เป็นเซี่ยวเราเลยนะอาชีพเดียวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแล้วว่ารูปอะ ส่งรูปไปให้เบิ่ง
โอ้ยแต่ยื่นหมองนี้ใครแน่มาไอ้าย
เอาโกสุ
ขอยื่นหมองนี้ได้แป๊บหนึ่งค่ะนะ
เฮ้ยผู้
ให้ยื่นนะแป๊บเดียว
เสียบินเสียท็อปผู้นี้มากับมาพักอยู่โกสุมน้ำอ้อยได้อล่ะกตัญญูร่วมกันตัญญูขึ้นขึ้นมาโซนนี่
บางนึงนี่แวะไปอันนั้นแวะไปสาหน่วยที่ว่าเขาโกง มันไกลมากเนี่ยก็เลยไปถ่ายส่งให้เบิ่งอยู่
เออเห็นสา
สาวสิไปขุดนะ
มันหลายปานใด
ฮะโอ้ยก็ว่ามันสี่สิบไร่ห้าสิบไร่หมดเลยอยู่
อืม
ส่งไปเนี่ย
ได้จักบาทบ่ล่ะ
โครงการจักล้าน
มันจักล้านบ่รู้ยอดเขาดอก หลายอยุ่นล่ะ
แต่แต่ว่าคนแน่น่ะเป็นคนหลับงานมาแม่นบ่แต่ว่าอายไปสับเขาอีกทีหนึ่ง
ได้นำเขาจักบาทบ่ล่ะอ้าย
ได้แต่เบิกที่จ่าหาพัน
โอ้น้ำมันเนี่ยบัดนี้
น้ำมันเขาเอามาเติม มันเติมมันก็เติมให้เฉพาะแค่ว่ารู้มือรู้เว้นซื้อมันบ่เติมให้หลายเพราะมันเอาไปกิน
เออ
แค่มุมมือไป
มันกินทั้งขึ้นทั้งล่อง
เอาทั้งค่าน้ำมันด้วย
แล้วเอาเครื่องแรงเราด้วย เอาทุกอย่าง จนเจ๊ง
มันบ่เจริญเลย
เอาอีหลีแล้ว แล้วก็ส่งให้น่ะก็ไปถ่ายมาเบิ่งหนึงน่ะอยู่ปราสาท
เอาแมคโครมาถิ่มไว้พี่บ่เฮ็ดนั่นบัดเนี่ยใส่งานอยู่บัดเนี่ย
แมคโคร
เออเอาแมเอาแมคโครมาเฮ็ดงานนี่ซะดอกอยู่หั่นนี่บ่แม่นบ่แม่นดุดบ่แม่นเที่ยวๆตัวนี่
เขาเอาไปแล้ว
บ่แล้ว
เป็นเดือนเลยติ
สามเดือนบ่แล้ว
แต่มาจอดอยู่หั่นน่ะ
แม่น แล้วก็บ่แม่นหม้องเดียวซ้ำได้อยู่ท่าตูมหมุนอีกหม้องหนึงน่ะหม้องนั้นแฮ่งจัง
มันเป็นแต่ได้คืนบ่เฮ้ย
บ่
บ่จังได๋เดี๋ยวมันมีสัญญิงสัญญาหยัง
บ่มี
บ่มีแล้วเนาะสับเขาแหม
บ่แม่นเฮ็ดคนเดียวเด้มันเฮ็ดหลายคน
เฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้
บัดนี้ไปศรีสะเกษอีกไปโดนอีก แต่อยู่นั่นบ่หลายดอก
เสียงคือจั่งมีแต่
ใช้ห้องน้ำอยู่ทางไหน
โอ้
อยู่ทางฝั่งโรงเรียนทาง
เอาผู้ทางไปคือเก่าเลยอ่าผู้ทางคือเก่า
บ่ตักอาบเพราะมันนี่ซื่อดอก
มีก๊อกกันอาบก๊อกกัน
สิบ่มาเฮ็ด
คูบไปบ่
เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยัง
ห่ามันนั่นก็อาบ
หามันได้ตักใส่บ่เราว่าสิซื้ออยู่ในละถังก็ได้มันถังบ่จักบาทดอกนี่ใบละ
โอ้ยเอาไปโลดนั่นน่ะ
เอ๊ะ
สี่สิบบาท
หน่วยนั่นใบนั่นก็เอาไปโลด
เห็นบ่
มีขันบ่เฮ้ย
ซื้อเป็นรถนี้นี่เด้
นั่นละเอาไป
เออ
อาบน้ำกัน
โลดนั่นหน่วยนั่นโลด
ครับพอกันก้อยก้อยควาย
คันสิเว้าก็ลิตนลาวเนาะเสียเนาะโอ้ยวาสนาแม่
โอ้กะลีต้นเนาะ บ่แม่นหยังเด้
ถูกโกงมื้อนี้บ่ไปหม้องใหม่ก็ยังสิไปโกงโตเอ้ย
อ้ายเขยบ่แม่นอ้ายเขยเป็นพี่เขย ผัวของพี่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ขับจั่งซี้คือกัน
เนาะ
ขับแมคโครจั่งซี้คือกันแต่ว่า
มันบ่แม่นขับเด้
คนอิหยังก็โอ๊ย
อั่นหมอนี่เป็นเจ้าของพู้นเดะเดี๋ยวนี้
เออก็นั่นแหละแต่ว่าเลาก็เป็นเจ้าของอะ
วาสนา
แต่ว่าพูดถึงว่า
ออกมาป้ายแดงเลยแมคโคร
เพิ่น ซื่อแหม คนซื่อแหม
จักล้าน
สามล้านสาม
คนซื่อแหม
สามล้านสามส่งเขาเดือนละหกหมื่นกว่า
บัดนี้ดาวออกมาเท่าใดอ้าย
ดาวสามแสนห้าก็จังเอาที่อยู่บ้านนั่นไว้เขา โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเรียบร้อย
จักไปไสก็มีแต่ถูกโกงถูก
เออ
บ่แม่นดอกเลาคนซื่อ
เป็นคนที่ให้ใจคนถ้ารักใครคือรักหมดเลย
แม่น
ไม่เหลือเผื่อใคร
ไม่ให้ใจเรา
เขาหลอกใส่นะ
อืม
มันก็เว้าดีดีๆเด้
เออ
เว้าดีเว้าม่วนแต่เสื้อถือคือหยังนี่
อืม
อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดอันนั้นโคกหนองนากับขุดงบประมาณนี่คือกันกับเพิ่นนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวอ้ายเลาว่าเลาถ่ายส่งมาให้พ่อยุทธเบิ่งอยู่ตั่ว
ขุด ขุด
สี่สิบห้าสิบไร่
งบประมาณของพวกนี่น่ะ ขุดลอก ขุด
ช้ำใจบัดใดก็สิช้ำใจมั้ง
โอ้ย บ่
ไกลมาบัดใดก็สิช้ำใจเนาะ
ช้ำใจตั่ว
บ่อยาก
บ่อยากเห็นแหล้ว
บ่อยากเว้า
เออ
แต่อย่าให้ข้อยสูนนะ
เออ บ่อยากพ้อแหล้ว
แบบนี้
พออยากเอาพู้นเดะเนาะ
เขาเจริญเดี๋ยวสิถามคำมอดว่ามันเจริญบ่ เฮ็ดแล้วมันเจริญบ่
บ่เจริญดอก คนจั่งซี้
ป๊าด
โกง โกงคนใน
หือ
แม่ติ่งพ่อยุทธครับหยอดมื้อละ20 บาท20 บาท
ไม่ใช่หยอดอันนี้แม่ติ่งน้ำตาไหลเลยครับเนี่ยแม่ติ่งไห้เลยเดะเนี่ย
FC ให้ฉันให้เลยเดะนี่เสี่ย
แบกมาเลยเดะเนี่ยแบกมาให้มา
ฮะ
เอามาให้พ่อยุทธโดยตรงเลย
มาลัยเลยนี่ มาลัยหนักๆเลยเนี่ยเอา
เซอร์ไพรส์มาลัย
ใช่เสี่ยบี้ลองมายกดูเนี่ยเอาเนี่ยเอา
เธอเซอร์ไพรส์มาลัยพ่อยุทธหนักๆเลยนี่
ผมเห็นเงินหมื่นเงินแสนผมยังบ่ให้เลยเนี่ยเอา
ป๊า
บ่ผมก็เป็นคนที่บ่มีนั่น
ด ครั้งแรกที่ผมเห็นนะนี่
แม่นจนว่าฉันให้
ผมก็
เซอร์ไพรส์มาลัยหนัก
ผมก็บ่ได้อั่น ผมก็บ่ได้ว่าผมร่ำรวยมั่งมีเงินทองดอกครับ
พูดเว้าบ่ออกเลยนี่
แต่ว่าเนี่ยกว่าที่จะมันก็เป็นกระปุกเนี่ย
จนว่าว่าพ่อพ่อมีบ่คือเอามาให้พ่อยุทธ
เอากว่าจะเป็นกระปุกเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่
ป๊าด โอ้หนักอีหลีเลยนี่
เออ มันใช้เวลาเท่าไหร่
แกหยอดแกหยอดมาหมดนี่ แล้วแกก็บอกว่าเอามาให้พ่อยุทธ
ใช่
แกแบกมาเอง
แกบอกว่าเห็นพ่อยุทธแบกมาลัยลูกสาวลงเวทีทุกวันสงสาร
แบกมาเอง
อ๋อ
แกก็เลยเอามาให้พ่อยุทธหนักๆเลยมาลัยพ่อยุทธว่างั้น
เห็นพ่อยุทธแบกมาลัยลูกสาวหนักๆแกก็เลยเอา
แมน
มาลัย
มาลัยมาให้พ่อยุทธหนักๆเหมือนกัน
แบกลงทุกวัน จนว่าเซ่แล้วว่ะ
เงินนี่ก็คือ ผมจะไม่ใช้เลย
สิถามพ่อยุทธว่าหลังจากแกแบกมาให้คิดเห็นจั่งใด
พ่อยุทธจุกเลย
ฮะ
กระจุกครับ
จุกเลยบ่ป๊าด
จุกเว้าบ่ออกแม้กระทั่งเว้าเดี๋ยวนี้
อา
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้
แล้วอีกอย่างเพิ่นแบกมาด้วยตัวเจ้าของอีกต่างหาก
แม่นผมบ่ได้คิดตรงมูลค่าเงินตัวนี้ครับผมคิดแต่ว่าอยู่ที่นี่คือใจครับ
ครับ ครับ
นี่ใจเดะนี่
ใจของแกเดะนี่เนาะ
แม่น จั่งหยอดกว่าจะได้กระปุกนี้
แม่น
เออ ผมบ่รู้หรอกว่าจักบาท เลาก็บ่รู้ว่าจักบาทครับ
อา
เลาก็บ่รู้ว่าจักบาท
แล้วเราก็บ่แม่นคนห่างคนมีเดะเสียแกบ่แม่น
แล้วก็บ่เป็นคนหานี่รถก็อยู่นำเรานี่แหมเดี๋ยวนี้แหม
เจ้
รถเก๋งสีแดง
นี่รถเก๋งคันสีแดงแดงนี่แหม
โอ้ นี่ ๆ จอดอยู่เนี่ย
ใช่
เพิ่นขับมาหาเลย
มาแต่ชัยนาทพู้นเดะเสี่ย
แม่นมาจากชัยนาทเดะนี่
ป๊าด
มาขอพ่อยุทธว่าขอตามจักสองสามมื้อแหน่เด้อพะนะ
อา
เป็นหยังคือได้มาตาม รักอีหล่า
อา
อือ รักอีหล่า รัก รักพ่อยุทธว่าชีวิต
อา
เอ่อ story เป็นมาจั่งซี้พะนะ
ครับ
เลาก็บ่แม่นคนห่างคนมีครับ
อา
คนห่างคนมี
อู้ ถ้าว่าหยอดมาเทื่อละ10บาท20บาท โดนเดะนี่กว่าสิได้จั่งซี้น่ะ
เป็นปีครับ
ป๊าดมันบ่แม่นน้อยน้อย
เพิ่นว่าน่ะ
กระปุกนี้มาพร้อมอีหล่า
เพิ่นว่า
มาพร้อมอุ๋งอิ๋งสมัคร
ป๊าด
นี่หยอด บ่ ก็ใช้เวลาโดนบ่โดนก็พร้อมกับ
แสดงว่าความจริงอะเพิ่นตั้งใจหยอดอันนี้มาให้อีหล่าเดะ
บ่รู้ครับ บ่รู้ว่า ว่ามาให้หยัง แต่ว่ามาอยู่ช่วง
เลาว่าจั่งซี้เลาว่าเห็นพ่อยุทธรักลูกสาวหลาย
แต่กี้เห็น
อา
ก็เลยตั้งใจหยอดว่ามาให้พ่อยุทธว่าซั้นเลา
อั่น เห็นว่าอั่น
อา
เว้า
อุ๋งอิ๋งแต่กี้สิมาเล่นอยู่ข้างนี้แล้วก็มาแกะอั่นบักหอยแครงสู่ลูกกิน
เลาอยู่ไสบุเลาย่าง
อา
มาผ่าอั่น
บักสีดา
บักสีดา ผ่าหยังผมเห็น
สับบักสีดาแล้วก็อีหล่าก็มานอนอยู่นำ
มาตลอดมานอน
อา
พ่อยุทธ
อยู่นำนี่ว่าซั้นก็เลย
มานอนใต้
อืม
ตั้งใจเอามาให้
ท้องรถอิหยังนี่ล่ะ
ป๊าด
ตั้งใจเอามาให้
น้ำใจเพิ่นแท้แท้เนาะ
ก็ เออ ก็เลยจุกเลยเห็นแล้วนี่น้ำตาไหล
พ่อยุทธก็ว่าสิบ่ใช้เดะ
แม่นผม แต่เป็นผม ให้ผมผมก็บ่กล้าใช้เดะนี่
บ่ใช้ครับอันนี้ก็สิไปไว้ร้านร้านพระครับ
พ่อยุทธว่าสิเอาไป ไว้ร้านพระพะนะ
ก็สิไปฮอดลูกฮอดหลานเหลนหล่อนก็สิบ่
เออ
บ่ใช้
บ่ใช้ครับ
เนาะ
บ่ใช้ บ่กล้าใช้เลยล่ะ
แม่นผมผมก็บ่กล้าใช้
มันสิเป็นจักบาทก็แล้วแต่ครับ มันสิเป็นจักบาทก็แล้วแต่
แม่น
ก็ถือว่าเป็น
เรา ถือว่าเป็นมูลค่าทางใจ
เป็น แม่นครับ ให้พู้นล่ะลูกหลานเหลนหล่อน
ครับ
คันเขารักษาได้ก็สิฮอดร้อยปีพันปีก็
พู้นล่ะ แม่น
แล้วแต่เขา
ครับ
มูลค่าตรงนี้
ครับ
ครับ มัน มันประเมินค่าบ่ได้สำหรับ สำหรับใจคนเราที่
ครับ
ที่มาแบบนี้เดะ
แม่น ตอนแรกผมก็ ผมก็นึกว่า ผมแนมเห็นผมก็นึกว่าแต่
เสี่ย
พ่อกับ
อือบ่
พ่อยุทธกับ
เสี่ยเลาบ่
บ่ครับ
แม่ติ่งอะหยอด
ได้อุ้มมาจั่งซี้เลาได้เอาห่อเสียลงมาเดะ
เลาห่อมาเดะ
เอาห่อ
บ่
เลาห่อมาเลยเดะ
เสียลงมาให้เลยเดะ
ผมเลยได้ทักว่า เอ้า แม่ติ่งหยอดมื้อละ10บาท20บาทโอ้
ใช่
ได้ขนาดนี้เลยบ่ โอ้ บ่แม่นตั่ว
แต่เห็นฉันเว้าบ่ได้เลยฉันไห้
แต่มาวางลงปั๊บนี่เปิดออกนี่ไห้เลยพู้นแหล้ว
ติ
เห็นเลาอุ้มมาเลาว่ามาให้พ่อยุทธ
อื
มาลัยหนักจากพ่อยุทธ
อ
ป๊าด มัน
สุดยอดครับ
มาลัยหมื่นมาลัยแสนก็
ว่ามาลัยอีหล่า เงินแสนเงินล้านพ่อยุทธแบกลงจากเวทีหมดแล้ว
แม่น
แต่เจอมาลัยนี้
อุ๊ย เป่า
หนักกว่ามาลัยอีหล่าอีก คักกว่าอีก
ไสแนวมาฝากอะ คือว่าไปซื้อของมาให้
สุดยอดสุดยอด
เออมื้ออื่นไปบ่ มื้ออื่นไปให้แหน่เด้อ
เอ้า พี่น้องครับ
อุ้ยไปแต่เสาบ่เปิดเด้
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
อีเป่าได้อยู่ไสล่ะ
ถ้าแม่นผมก็น้ำตา น้ำตาไหลญ้อนพร้อมแหล้ว
เอ้าก็ให้แหละครับนี่ แต่เว้านี่ก็จุกเอา
อา
หนังงาน
แล้วเลาก็บ่แม่นคนมีแหมครับนั่นแหมรถคันแดงแดงนั่นแหม
เออ
อันนี้กระปุกมาให้น่ะ
เก็บเนี่ยอ้ายแล้วเสียแดงๆแล้วว่ามาให้พอยุทธเลยได้นี่ว่าจนไห้
เออ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ